ในช่วงปลายชีพของเบิร์กแคมป์ไอซ์แมนท่านนี้มีชีวิตชีวาขึ้นมาเพราะอองลีนี่แหละครับเพราะเบิร์กแคมป์รู้เลยว่าบอลที่ออกจากปลายตีนเขาให้กับอองลีนั้นลูกไหนจะเป็นประตูได้หมดอะมัดรวมมาเลย สปีดสูงระดับมอเตอร์ไซค์ย่านลาดพร้าววิสัยทัศน์คมกริบครบเครื่องสุดๆเอาลงโคตรยากถุงเท้าขาวยาวๆดึงตึงเหมือนฟอร์มในสนามลากทีผ่านตลอดระดับบอสเล่นเองเขาคือไฮบริดระหว่างปีกซ้ายบวกหมาป่าในกรอบเขตโทษการลากบอลตัดเข้าในจากฝั่งซ้ายของเขาเหมือนหนังแอคชั่นชั้นครูที่คนดูจำได้แม้ผ่านไปเป็น10ปีความสม่ำเสมอนั้นไม่มีใครเกินเขายิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้มากกว่า20ประตูต่อฤดูกาลยิงติดต่อกันถึง5ฤดูกาลจะบอกว่าไม่ร่างทองก็ได้เพราะเขาคือในระดับร่างเพชรไปแล้ว4 ปีซ้อนสำหรับรางวัล PFA Team of the Year ไม่มีใครแตะตำแหน่งนี้ได้ระหว่างที่เขายืนอยู่ปีนี้น่าจะโหดจัดฤดูกาล 2003-2004 คือจุดสูงสุดของอองลียิง 30 ประตูในพรีเมียร์ลีกและ 39 ประตูรวมทุกรายการเก็บรางวัลส่วนตัวเต็มตู้และทีมของเขาไร้พ่ายนั่นคือจุดพีคที่สุดของร่างทองของอองลีปีที่เขาไม่ได้แค่เล่นบอลแต่ควบคุมมิติของเกมเหมือนพ่อมดคุมสนามยิงแหลกและทำเกมเก่งสัสๆจนได้ชื่อว่าเป็นกองหน้าที่ทำเกมได้เก่งที่สุดในโลกและสามารถจ่ายบอลได้แบบ playmaker โบราณเวนเกอร์เคยบอกว่าเขาคือนักเตะที่ดีที่สุดที่ผมเคยสอนและเป็นนักเตะที่ไม่มีใครอ่านออกแม้แต่ในการซ้อมในยุคของเขามีแค่ชื่อเดียวที่ทั้งยุโรปไม่มีใครกล้าหักล้างถ้าพูดถึงกองหน้าที่ครบเครื่องนั่นแหละคือเขาเธียร์รี่ อองรีนักเตะคนนี้แพทย์เคยระบุว่าเขาพิการแต่ความไม่เท่ากันของชีวิตกลับทำให้การินชากลายเป็นเทพแห่งการเลี้ยงบอลเขาคือศิลปินที่ระบายสีในสนามหญ้าและในบางช่วงเขาแบกทั้งทีมชาติบราซิลไว้บนสองขาที่ไม่เท่ากันแม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความขัดแย้งและโศกนาฏกรรมแต่เขากลับเป็นสัญลักษณ์ของความสุขและความหวังของชาวบราซิลการินชาเกิดมาพร้อมกับความผิดปกติทางร่างกายขาขวาสั้นกว่าซ้าย6เซนขวาโก่งเข้าซ้ายโก่งออกแพทย์วินิจฉัยว่าเขาพิการแต่เขากลับใช้สิ่งนั้นเป็นอาวุธเลี้ยงบอลแบบที่ไม่มีใครคาดคิดไม่สปีดแบบเมสซี่ไม่มีพลังแบบโรนัลโดแต่เปลี่ยนทิศไวได้ด้วยแกนหมุนจากความไม่สมดุลหลอกซ้ำๆจนกองหลังเซล้มก่อนจะผ่านไปแบบดื้อๆให้คนดูหัวเราะทั้งสนามทักษะทั่วไปก็ครบทั้งจ่ายคมคอสแม่นยิงไกลเป็น big game player ของยุคนั้นการินชาแปลว่านกกระจิบพี่สาวตั้งให้เพราะเขาตัวเล็กเคลื่อนไหวเร็วเขาคือตำนานของบราซิลและโบตาโฟโกลงเล่นให้โบตาโฟโกกว่า580นัดยิงไปกว่า230ประตูกับทีมชาติเขาคว้าแชมป์โลก2สมัยในปี 1958 และปี 1962 โดยเฉพาะปี 62 เมื่อเปเล่เจ็บเขาเป็นคนแบกทีมขึ้นมาเองแม้ชีวิตส่วนตัวจะวุ่นวายเขาติดเหล้าและจากไปด้วยโรคตับแข็งแต่ชื่อของเขายังถูกฝังไว้ในความทรงจำสนามแห่งชาติของบราซิลเอสตาดิโอมาเน่กวารินชาถูกตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาการินชาไม่ได้เป็นแค่คนเก่งเขาเป็นความสุขในร่างมนุษย์เขาไม่ได้ชนะทุกเกมแต่เขาทำให้ฟุตบอลมีชีวิตและผู้ชายสองขาโก่งคนนี้สอนให้โลกรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะเป็นตำนานบาเยิร์นมิวนิก 10 โอ๊คแลนด์ซิตี้ 0 มันอาจจะฟังดูเหมือนหายนะนะครับแต่มันคือเรื่องราวของทีมที่ไม่ยอมแพ้แม้จะรู้ตั้งแต่ยังไม่ลงสนามว่าเกมนี้เราจะเจ็บแค่ไหน โอ๊คแลนด์ซิตี้มาจากนิวซีแลนด์ครับ มาจากลีกกึ่งอาชีพ นักเตะอาชีพจริงๆ มีแค่ 5 คน ที่เหลือคือนักศึกษา คนทำคลังสินค้า พนักงานขับรถ หลายคนต้องลากิจแบบไม่ได้ค่าจ้าง เพื่อมาสวมเสื้อแข่งในรายการนี้ โค้ชอีวานวิเซลิสบอกตรงๆว่า เรารู้ดีว่ามันจะเป็นเกมที่ยาก แต่เขากลับภาคภูมิใจในความพยายามของนักเตะ แม้จะโดนถล่มยับ แต่ก็ไม่มีใครยอมแพ้ก่อนเสียงนกหวีดสุดท้าย ตอนที่รู้ว่าต้องเจอกับบาเยิร์นนักเตะทั้งทีมรวมตัวกันในห้องของสโมสรเพื่อดูการจับสลาก และสิ่งที่ตามมาก็คือเสียงหัวเราะกับคำแซวจากพี่ชายของผู้รักษาประตูคอนเนอร์เทซี่ที่บอกกับน้องชายว่าแกโดนแฮร์รี่เคนยิง 10 ลูกแน่ มันคือคำขำๆที่กลายเป็นเรื่องจริง ทีมโดน 10 ลูกจริงๆครับ แต่ที่น่าขำยิ่งกว่าคือแฮร์รี่เคนไม่ได้ยิงสักลูกเดียวโอ๊คแลนด์ซิตี้ครับอาจจะโดนวิจารณ์ว่าไม่คู่ควรกับรายการนี้ แต่บางทีคำว่าคู่ควรในโลกฟุตบอลมันไม่ได้วัดกันที่สกอร์ครับ แต่มันวัดจากว่าคุณกล้าหรือเปล่าที่จะยืนตรงหน้าเสือ แม้รู้ว่ามันพร้อมจะขย้ำคุณทุกเมื่อโอ๊คแลนด์ซิตี้เลือกจะให้โลกได้เห็นหัวใจ หัวใจของทีมที่ไม่ดราม่าไม่แก้ตัว แต่สู้แบบไม่มีข้อแม้ แม้จะรู้ว่าสุดท้ายแล้วทีมจะแพ้โอ๊คแลนด์ซิตี้ทีมเล็กที่กล้ายืนอยู่ตรงหน้าเสือ และทำให้โลกยอมรับพวกเขาด้วยหัวใจ มาสั้นๆครับ สกิล Flip Flap ท่านี้ใครเป็นคนคิดริเวลิโนครับคือคนแรกที่ใช้จริงในสนามโรนัลดินโญ่คือคนที่ใช้ได้สวยและดังที่สุด แต่ต้นกำเนิดของสกิล Flip Flap ในสนามซ้อมครับคือคนนี้ครับเซจิโอ อิชิโงะใช่ครับท่านี้มีจุดเริ่มมาจากคนญี่ปุ่นเชื้อสายบราซิล แม้โลกจะจดจำว่าเป็นของริเวลิโนและภายหลังโรนัลดินโญ่เอาไปใช้ แต่ชื่อที่ลืมไม่ได้คือเซจิโอ เอจิโงะเขาเป็นบราซิลเชื้อสายญี่ปุ่นครับเคยเล่นให้กับโครินเทียนในยุค 1970 และเขาคือคนที่คิดท่านี้ขึ้นมาในการซ้อมเอจิโงะครับไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ไม่เคยติดทีมชาติ แต่เขามีสิ่งที่โดดเด่น นั่นคือความคิดสร้างสรรค์และการเล่นบอลแบบนอกตำรา เขาทำเพื่อความสนุกโดยไม่ได้ใช้จริงในเกม แต่ริเวริโนเห็นแล้วถึงกับร้องไอ้ยะมันสุดทางพร้าวเด้อพี่น้อง จากนั้นครับริเวริโนเอาท่านี้ไปใช้จริงในสนาม และทำสำเร็จกลางฟุตบอลโลกปี 1970 กล้องจับภาพได้ต่อหน้าแฟนบอลนับหมื่น คนทั้งโลกจึงเข้าใจว่าเขาคือเจ้าของท่านี้ Flip Flap คืออะไรครับ คือท่าใช้ข้างเท้าด้านนอก ปัดบอลออกก่อนจะหักข้อเท้ากลับเข้าด้านใน หลอกให้บอลไปทางหนึ่งแต่เปลี่ยนทิศแบบไม่มีสัญญาณ และที่โรแมนติกคือเอจิโงะไม่เคยโกรธครับ เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่สนว่าใครจะได้เครดิต ผมแค่ดีใจที่คนทั้งโลกได้เห็นท่าที่ผมคิดขึ้นมาเอง และนั่นแหละครับคือความงามของฟุตบอล มันไม่ใช่เรื่องเครดิต แต่มันคือความคิดสร้างสรรค์ที่ข้ามรุ่น ข้ามยุค และกลายเป็นตำนาน ถ้าชอบก็กด follow หน้าช่องได้เลย และแชร์คลิปให้เพื่อนดู เพราะนี่คือตัวเทพฟุตบอล น้องบ้าวยามาลเอาอีกแล้ว เด็กวัย 17 ปีจากแดนคาตาลัน ล่าสุดควงสาวหน้าใหม่อีกแล้วครับ เจ้าตัวใช้วันหยุดพักร้อนกับฟาติบาสเกสสาวสเปนวัย 30 ปี หุ่นฟิตสายเวทมี follower หลักแสน เที่ยวเรือหรู กินหรูอยู่ที่อิตาลี จนแฟนบอลเนี่ยร้องเป็นเสียงเดียวกันว่า สุดทางพร้าวแต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นสิครับ เพราะในมุมกฎหมายสเปนเนี่ยยามาลยังถือว่าเป็นผู้เยาว์แม้จะอายุเกิน 16 ซึ่งให้ความยินยอมได้ แต่ยังไม่ถึง 18 ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แปลว่าการกระทำบางอย่างอาจจะถูกแปลความได้ง่ายครับ โดยเฉพาะเมื่อคุณเป็นนักเตะที่สปอตไลท์เนี่ยส่องตลอด 24 ชั่วโมง จนแฟนบอลครึ่งโลกเนี่ยตั้งคำถามว่า นี่เด็กมันจี๊ดหรือชีวิตมันซิ่งแซงไว ถามว่าแล้วส่งผลต่อเส้นทางฟุตบอลไหมแน่นอนครับเพราะยามาลเนี่ยไม่ใช่แค่ดาวรุ่งแต่กำลังจะกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของบาร์ซ่าเพราะฉะนั้นชีวิตนอกสนามไม่เคยเป็นแค่เรื่องส่วนตัวแต่จะโทษเด็กก็ไม่ถูกครับเพราะนี่คือน้องบ่าวที่โตเร็วกว่าวัยทั้งในสนามและในชีวิตจริงบางคน 17 ยังเลือกเรียนสายวิทย์หรือว่าสายศิลป์อยู่เลยแต่น้องบ่าวยามาลเนี่ยเลือกพาอินฟูสาววัย 30 ไปล่องเรือกลางทะเลโอ้ขุนแผนแห่งแดนยาลาเหรอเอาจริงๆนี่มันขุนแผนคัมนูเวอร์ชั่น Gen Z ชัดๆแต่จะว่าไปรักต่างวัยก็ไม่ใช่ปัญหาครับแต่ถ้าวัยยังไม่พร้อมจะรักมันก็อาจจะพังทั้งชีวิตได้นะไอ้หนุ่มถ้าชอบคลิปนี้ก็กด follow หน้าช่องและแชร์คลิปให้เพื่อนคนดูเพราะนี่คือตัวเทพฟุตบอลเขาไม่ใช่สายเลี้ยงโหดหรือคล่องระดับเอ็มบัปเป้แต่พลังทะลวงป้อมกับ positioning จัดว่าโกงความจริงสายกองหน้า power type บวก finisher บวก link play มี skill ยิงนอกกรอบกับ post play master เขาไม่ใช่ของปลอมแต่ยังไม่ใช่ของจริงระดับพระกาฬเขาคือ prototype เบอร์ 9 ที่รอวันปลด limit ในศึกใหญ่ซีซั่นก่อนยิงทะลุ 40 ประตูในทุกรายการสร้างโอกาสเองเก็บบอลเองจ่ายให้เพื่อนยิงได้อีก 15 แอสซิสต์พาสปอร์ติ้งคว้าแชมป์ลีกและเข้ารอบลึกทั่วยุโรปเป็นกองหน้าที่ยิงได้ทั้งกด R2 ยิงเลี่ยเสียบเสาและยิงซัดเต็มกราฟพลังในกล่องเหมือนกับฮาแลนด์เวอร์ชันดิบ Opta and WhoScored ให้คะแนนเขาสูงต่อเนื่องทั้งค่าเฉลี่ยยิงต่อเกมบวกการจบสกอร์ในพื้นที่แคบ The Athletic จัดให้เขาเป็น top 5 ของกองหน้าที่ฟอร์มแรงที่สุดในยุโรปตอนนี้ราคาที่โดนล้อมกรอบ100 ล้านยูโรทำให้ยังไม่มีทีมใหญ่ปิดดีลได้จริงจังโยเคเลสเริ่มอ้างว้างเขาเริ่มตอบโต้บ้างว่าข่าวอะไรอะไรที่ผ่านมามันก็แค่ clickbait ถ้าปีนี้โยเคเลสไม่ย้ายแล้วโชว์ของแบบเดิมใน UCL ฤดูกาลหน้า100 ล้านจะกลายเป็นถูกหรือเขาจะโดนแท็กว่าเก่งแค่ในลีกกลางไปตลอดถ้าชอบคลิปนี้ก็กด follow หน้าช่องและแชร์คลิปให้เพื่อนคนดูเพราะนี่คือตัวเทพฟุตบอลแชร์กี vs เตเบสเหมือนกันตรงไหนอ่ะดูนี่ครับวิเคราะห์มาแบบกระชับเชื่อไหมครับแม้สไตล์จะแตกต่างสุดขั้วแต่ทั้งสองคนมี DNA บางอย่างที่เหมือนกันชนิดที่อาจไม่เห็นจากแวบแรกไม่ใช่แค่ตำแหน่งเดียวแต่เป็นตัวเปลี่ยนเกมได้หลากหลายทั้งคู่ไม่ใช่เบอร์ 9 ดิบหรือว่าปีกขนานแบบตายตัวแต่คือ free-form attacker ที่สามารถยืนในหลายตำแหน่งและเปลี่ยนเกมได้จากจังหวะเดียวแบบสายฟ้าฟาดทั้งคู่สามารถสร้างเกมและจบสกอร์เองได้และเป็นนักเตะที่กุนซือใส่ในสนามแล้วทั้งทีมมีชีวิตขึ้นมาพวกเขาเล่นเหมือนไม่มีแผนตายตัวมีแต่จังหวะที่รู้ว่าต้องยิงต้องเลี้ยงต้องแทงเล่นจากสัญชาตญาณไม่ใช่สูตรสำเร็จเตเบสนั้นไม่ต้องคิดเยอะถ้ายิงได้คือซัดทันทีมี reactive instinct ส่วนแชกีเห็นช่องคือแทงไม่รอจังหวะ 2 นั่นคือ creative instinct อีกอย่างที่ชวนให้นึกถึงก็คือมีบุคลิกในสนามที่เดือดจากข้างในถึงแชกีจะดูคล่องแคล่วมี footwork แบบสายฝรั่งเศสแต่เขาก็เป็นเด็กที่มี attitude ดื้อซ่ากล้าสวนแม้กับรุ่นใหญ่เหมือนกับเตเบสที่โดนเรียกว่าโกแห่งแดนหน้าทั้งสองคนมักจะมีอารมณ์ชัดในเกมพร้อมมีซีนปะทะเล็กๆไม่ใช่นักเตะว่านอนสอนง่ายในสนามแต่กลับทำให้แฟนบอลรู้สึกมีชีวิตขึ้นเวลาได้ดูโอเคสิ่งที่เหมือนกันจริงๆนั่นก็คือทั้งคู่คือนักเตะที่กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าในพริบตาเดียวเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามหน้าช่องและแชร์ให้เพื่อนดูเพราะเราคือตัว วเทพฟุตบอล มาสั้นๆ ตัดเกรดนัดแรก เรอัลมาดริดโดนอินซากี้ test ระบบเสมอกันไป
เสมอกัน 1-1
1-1 ฟอร์มคุมทีม มาดทรงครบถ้วนเอาเรื่องเช่นเคย แม้เตรียมตัวแค่ 4 วัน บรรยากาศในสนามร้อนอบอ้าวถึง 33 องศาเซลเซียส มีพักดื่มน้ำ2ครั้ง อัลฮิลาลครองบอลได้เหนือกว่า 55% ในครึ่งแรก และสร้างจังหวะอันตรายหลายครั้ง อินซากี้เน้นให้ทีมเล่นได้ดุดัน กดดันสูง พร้อมคุมเกมด้วยบอลครอง แท็กติกนี้ใช้ได้ผลครับทำให้อัลฮิลาลไม่รั้งแต่ตั้งรับ แต่กลับสร้างโอกาสโจมตีได้อย่างต่อเนื่อง แม้เรอัลมาดริดพยายามโหมหนักแต่ก็เจาะไม่ได้ อินซากี้เปิดโหมดเหนียวให้ลูกทีมแผ่แสนยานุภาพเกมรับจัดระเบียบได้ดี และไม่เสียประตูตัดเกมในครึ่งหลัง ตัวผู้เล่นจัดว่าเป็นรอง แต่ก็ลองได้นะจ๊บโดยรวมเนี่ยดูได้ว่าแผนของอินซากี้แม้เป็นนัดแรกแต่ใช้ได้ผล เขาเองนั้นพอใจมาก พูดว่าแม้จะผิดหวังที่ไม่ได้ชัยชนะ แต่ทีมเล่นได้ดีและครบตามแผนเพราะนั่นก็คือเรอัลมาดริดนะเว้ย ผลงานนี้ทำให้พวกเขาเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของเอเชีย ที่เรอัลมาดริดไม่สามารถเอาชนะได้ นับเฉพาะในเกม official คะแนนเฉลี่ย 8.0 เต็ม 10 อินซากี้ประเดิมได้ดีเกินคาดครับ ปฏิเสธชัยชนะในโอกาสแรกของชาบี้อลอนโซในฐานะกุนซือใหม่เรอัลมาดริดทั้งจากตัวอินซากี้เอง สื่อและวงการฟุตบอลทั่วโลก สภาพทีมจัดว่าแกร่ง feedback จัดว่าบวก แผนงานจัดว่าเจี๊ยบ มีสัญญาณว่าโปรเจกต์ใหม่ในซาอุดิอาระเบีย คุ้มค่ากับเงินมหาศาลที่จ่ายให้ หรือเพื่อนๆล่ะครับว่ายังไง ใครดูสดมั่งมาเม้นกันหน่อย อย่าลืมกดติดตามหน้าช่อง และแชร์ให้กับเพื่อนคุณดู เพราะเราคือตัวเทพฟุตบอล คลิปนี้ครับสั้นๆ ถึงซานโชเคยมีคนบอกว่าพรสวรรค์จะไร้ค่าถ้าใจมันไม่เอาแล้ว วันนี้จาดอนซานโชกำลังพิสูจน์ให้เราเห็นในแบบที่ไม่ควรภูมิใจเลยแม้แต่น้อย เด็กที่แมนยูไนเต็ดเคยอุ้มเข้าบ้านพร้อมเงินค่าตัว 73 ล้านปอนด์รับค่าเหนื่อยระดับ 250,000 ต่อ week ด้วยความเชื่อว่าเขาจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดคนใหม่ของทีม แต่ผ่านมา 4 ปีเขากลับมีสถิติเหมือนนักเตะที่ดีในลีกแชมเปี้ยนชิพมีฟอร์มเป็นพักๆมีทัศนคติขัดกับคนทำทีม และสุดท้ายก็ถูกเขี่ยออกไปทีละทีม ดอร์ทมุนด์ก็ไม่เอาเชลซีก็ไม่ซื้อ ตอนนี้เหลือแค่นาโปลีทีมเดียวครับที่จริงจัง แต่ดีลติดอยู่ตรงที่เขาเนี่ยไม่ยอมลดค่าเหนื่อยแม้แต่ปอนด์เดียว โลกจะไฟไหม้ยังไงก็ไม่สน จะได้เล่นไหมก็ช่าง ใครยังได้เงินครบทุกงวดก็พอใจแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องพรสวรรค์ครับพรสวรรค์เนี่ยเขามี แต่สิ่งที่หายไปนั่นคือความหิว หิวที่อยากจะชนะ หิวที่อยากจะพัฒนา หิวที่อยากจะให้คนจำชื่อจากสิ่งที่เขาทำในสนาม ไม่ใช่เงินในบัญชี ถ้าเขาเลือกย้ายไปนาโปลีซีเรียอาอาจจะเป็นเวทีที่พาเขากลับมาได้จริง ๆ ที่นั่นไม่เร่ง แต่เข้มไม่ฟู่ฟ้าแต่มีระบบ และถ้าเขายอมปรับตัวมันคือโอกาส แต่เขายังคงยึดติดกับโลกของตัวเอง ยังคิดว่าโลกต้องหมุนรอบชื่อของซานโช สุดท้ายเขาอาจจะเหลือแค่ชื่อ ที่ถูกพูดถึงด้วยคำว่า น่าเสียดายมากกว่าคำว่าสุดยอด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามที่หน้าช่อง และแชร์ให้กับเพื่อนของคุณได้ดู เพราะเราคือตัวเทพฟุตบอล วันก่อนครับมีข่าวเติมพลังรักกับสาวไปแล้วเนี่ย วันนี้มีภาพออกมาครับ ว่าเขากำลังไปเติมพลังฝันกับไอดอลของเขา ลามินยามาลไม่ได้ใช้เวลาปิดฤดูกาลแบบใครอื่น เขาไม่ได้ไปพักผ่อนหรู ไม่ได้ออกอีเวนต์ แต่เลือกบินข้ามโลกเพื่อไปหาเนย์มาร์ไอดอลที่ทำให้เขาหลงรักฟุตบอลตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เขาไปถึงบราซิล ไปถึงริมหาด ไปเล่นฟุตบอลชายหาดกับเนย์มาร์หัวเราะเหมือนกับพี่น้องคนละรุ่น ไม่มีแผนการเล่น ไม่มีโค้ช มีแต่แรงบันดาลใจที่ส่งต่อกันโดยไม่ต้องพูดเยอะ นี่ไม่ใช่แค่การเจอกันของนักเตะ2คนครับ แต่มันคือภาพของไฟที่ถูกจุดต่อจากรุ่นที่เคยแบกทั้งบราซิล สู่รุ่นใหม่ที่กำลังแบกบาร์เซโลนาไว้บนเท้าซ้าย เด็กคนนี้ไม่ใช่แค่จะฝันเก่ง แต่เขากำลังเดินทางเพื่อฝันให้ไกลเท่าไอดอลของเขา อีกไม่กี่ปีข้างหน้าอาจจะถึงเวลาที่โลกจะพูดถึงยามาลในแบบเดียวกันที่เขาเคยพูดถึงเนย์มาร์ว่าเป็นนักเตะที่สุดยอดขนาดไหน มันไม่ใช่แค่การพักผ่อนธรรมดา แต่มันคือการไปเติมพลังฝันและพลังใจ กับคนที่เขาเคยมองจากหน้าจอเล็กๆ วันนี้เขาได้มานั่งข้างกันจริงๆ ยามาลไม่ได้แค่บินไปเจอเนย์มาร์ครับ แต่เขาบินไปเติมไฟจากไอดอลที่เคยจุดไฟฝันให้เขาตั้งแต่วันแรก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามหน้าช่องและแชร์ให้เพื่อนคุณดู เพราะเราคือตัวเทพฟุตบอล